ครับก็โครงการอยู่เพื่อยิ้มนะครับ ก็เราโอวันนี้โอมากับน้องกัฟนะครับ มาไลฟ์ในเอ่องานไลฟ์ของอยู่เพื่อยิ้มนะครับ ก็เพื่อให้ส่งต่อกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ นักสู้ตัวน้อยๆนะครับกัฟวันนี้เรามาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็นกระบอกเสียงครับ
ครับ
ว่าเรามีโครงการนี้ขึ้นมาก็เรามีการรับบริจาคด้วยที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ถูกต้องครับ
นักสู้เหล่านี้นะครับ ก็เอ่อลดหย่อนภาษีได้สองเท่าด้วย
ใช่ครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันครับ
<laughs>
เพราะว่าเรา
ใช่ใช่
เรายังมีน้องๆที่แบบยังมีปัญหาอีกเยอะนะครับ แล้วก็พวกเรานี่แหละครับที่จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะเอ่อช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
สิ่งที่น้องๆเขาต้องเผชิญเขาเผชิญกับอะไรยังไงบ้าง
ครับอย่างวันนี้โอ้กับกัฟมานี่ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้นะครับ ว่าน้องๆเนี่ยที่เขามีร่างกายที่ไม่ไม่ครบหรือว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเราเนี่ยเขาก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจที่พวกเราสามารถให้เขาได้ครับเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่
ต้อง
เราอาจจะแตกต่างกันที่ร่างกาย แต่ว่าถ้าเราส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจไปน้องๆเขาก็จะสู้ต่อไปได้อะไรเงี้ยครับ
แล้ววันนี้เตรียมอะไรมาบ้างคะ
วันนี้เตรียมเตรียมกำลังใจมาให้น้องๆเดียวเลยครับผมวันนี้ก็อย่างที่พี่โอบอกเลยครับเราก็มาให้กำลังใจน้องๆกันทุกๆคนครับเพราะว่าน้องทุกๆคนเนี่ยก็เหมือนกับเอ่อพิพิการตั้งแต่เกิดด้วยเราก็อยากจะมาส่งกำลังใจให้น้องๆให้น้องเขาสู้ๆต่อไปครับผม
ใช่ ครับ
มีร้องเพลงหรืออะไรแบบนี้ให้น้องเขาฟังกันนะคะในวันนี้
แน่นอนฮะวันนี้ผมจะมาร้องเพลงแล้วก็กัฟก็จะมาร้องด้วยแล้วก็เรา
ร้องเหมือนกันครับ
เราก็จะมีเกมด้วยครับมีเกมที่แบบว่าเออให้เราเห็นว่าแบบเออน้องๆเขา ต้องสู้แค่ไหนอะไรเงี้ยพวกเราเองก็ต้องสิ่งที่เราทำได้ก็คือส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจให้กันนะครับ
อืม
มองว่ารอยยิ้มมันสำคัญกับการแบบดำรงชีวิตของน้องๆเขายังไง
มากๆเลยครับเพราะว่าสิ่งที่น้องๆเขาต้องการที่สุดเลยก็คือกำลังใจรอยยิ้มจากพวกเราทุกๆคน แล้วก็ความเข้าใจความแบบสนับสนุนกันและกันนะครับผมว่ามันเป็นพลังที่สำคัญมากๆถึงมันจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันก็สำคัญสำหรับน้องๆทุกๆคนที่เขาเขาต้องการกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไป
อ่ะคนที่อยากจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
ครับผม
ก็บริจาคเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลเด็กเลยครับผม เท่านี้เลยครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กครับอยู่เพื่อยิ้มด้วยแล้วก็มาริโอกัฟเอ็กอยู่เพื่อยิ้มครับ
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่
ให้กำลังใจน้องๆหน่อย
อย่างนี้ทั้งสองท่านเคยมีโอกาสทำงานร่วมกับผู้พิการหรือว่าอะไรมาก่อนไหมคะ
ครับ
แล้วงานนี้ทำให้ได้แบบรู้สึกเข้าใจหรือว่าใกล้ชิดกับผู้พิการมากขึ้นยังไงบ้าง
อืม ของผมของผมจะเป็นเหมือนกับเป็นเด็กแรกเกิดครับเคยเคยร่วมงานมาแบบมาช่วยน้องๆครับผมที่แบบน้องเขาอาจเกิดจะเกิดมาแล้วแบบน้ำหนักตัวอาจจะไม่ถึงเกณฑ์อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครับโอ้ยก็มีมีโอกาสได้ได้เจอน้องๆที่ที่เขาเป็นนักสู้เนี่ยแหละครับน้องๆเหล่านี้ที่ที่เขามีปัญหาทางด้านร่างกายบางทีส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม ครับ
เอ่อจากสถิติแล้วมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในปีปีหนึ่งในประเทศไทยที่น้องๆเกิดมาจากเอ่อเป็นล้านคนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่มันเป็นปัญหาของพวกเราทุกๆคนนะครับที่จะช่วยกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนครับ